ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ LINE เกมเศรษฐีนะครับของช่อง Lucky Toy เกมเศรษฐีของเรานะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับทุกท่าน ก่อนอื่นเลยขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่มาติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามตั้งแต่ นู้นเลย <laughs> ผู้ติดตามแต่ เมื่อ1เดือนก่อนจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ กราบขอบพระคุณนะครับแล้วก็คนที่ดูแต่ยังไม่ได้ติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้คือผมไปดูระบบหลังบ้านแล้วแหละ ก็ยังมีผู้ชมอีกเยอะนะครับประมาณ 80% ได้เลยนะครับที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe นะครับฝากด้วยนะทุกคนนะคือแบบผมตั้งใจจริงๆอ่ะทุกคนตั้งใจที่จะทำคอนเทนต์ต่างๆเพื่อเป็นประโยชน์กับ ทุกคนจริงๆนะครับฝากด้วยนะ แบบ อยากมีกำลังใจเพิ่มขึ้นมา <laughs> กราบขอร้องนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์ด้วยนะครับ เดี๋ยวพูดเยอะเกินไปกลัวแบบคนที่กดไลค์กด Subscribe อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขารำคาญ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว นี่ตัวนี้เลยเดี๋ยวอยู่ไหนแล้วนะ อยู่นี่เปล่านี่หรอตรงไหนตรงไหนเดี๋ยวหาแป๊บ <laughs> อ๋ออยู่นี่อยู่นี่โอเคโอเคโอเค Mercury นะครับ เวอร์ชัน Evo ที่เขาแจกมาทุกคน นั่นแหละ แล้วแบบผมอยากลองรีวิวแบบน้องเต็มๆอ่ะ ว่าแบบคนที่ยังไม่มีตัวละครโหดเนี่ย สามารถเล่นน้องได้หรือไม่เพื่อเป็นการ ประกอบการตัดสินใจในการเล่นไปก่อนอะไรเงี้ยระหว่างรอตัวแบบโหดๆกว่านี้ จะได้เก็บเพชรยาวๆมาลองดูกันนะครับ อันดับแรกขอเล่นแบบในด่านธรรมดาก่อนนะขอเป็นด่าน arena แล้วกันนะครับ มาลองในด่านนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวจะไปลองในด่านผีสิงด้วยแหละ จี้ที่ใช้นะครับก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ หมวกหุ่นไลกาเวอร์ชัน dark นะครับแล้วก็หมัดสวิตเวอร์ชัน dark นะครับ แล้วก็รองเท้าบอลทองนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศเวอร์ชัน dark นะครับ เวอร์ชัน dark ยกเซตนั่นแหละพูดง่ายๆนะครับ เรามาเริ่มกันเลยว่าน้องจะแบบป่วนจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย ตาม skill หรือเปล่าหรือว่ามีไว้แต่ยังไม่ออกอะไร <laughs> อาจจะแบบมีไว้แต่ออกยากก็ได้อะไรเงี้ยเรามาลองดูก่อน เราเจอกับยุนลังเลยนะครับตำนานยุนรังด้วยนะครับโอ้โห เซตก็ โหดอ่ะ ดูนะว่าน้องจะ สู้ได้ไหมกับยุนรัง หรือว่าแบบจะดับไปเลย <laughs> จะดับไปเลยไหม ลองดูลองดู เมืองผุดไหม ลุ้นเมืองผุดก่อนอันดับแรกนะครับเมืองไม่ผุดนะ โอกาส 50% นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ เมืองน้องจะผุดนะครับ แล้วก็มี รับ 100% เนี่ย รับ 45% ของอาคารทั้งหมดด้วยนะ เอ้ยเมืองเราไม่ผุดว่ะทุกคน 12 ได้ไหม ได้ 10 ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเค โอเค ได้ 10 ก็ไม่เป็นไร ทอย 2 กลับหลังไปก่อนหนึ่งที เราไปเพื่อสาบกับเตะนะครับ เดี๋ยวด้านหน้าเราจะไปสาบกับเตะ โอเค 3 กับ 5 แล้วกันนะครับ เอ้า กลับผิดด้าน <laughs> ผิดด้านเลยทุกคน โอ้ มึนละ จะบ้าตายนะครับ กลับผิดด้านเฉย โอ้ เล่นอะไรเนี่ย ตาลายไง ขออภัยด้วยนะ กินยาแก้แพ้ไปนะทุกคนนะ เหมือนยาแก้แพ้นะ <laughs> เล่นอะไรวะเนี่ย โอ้ ไม่ดูหน้าไม่ดูหลังเลย ถ้าแพ้ก็แพ้เพราะแบบตัวเองมึนเองอะครับ เล่นแบบโกโก้ เล่นแบบเออเอออะ โอ้โหเขาเบิ้ลดีจังเว้ยเฮ้ย เกินไปแล้วลูกเพี้ย เบิ้ลดีเกินเว้ย ทอย4ได้ไหม โอ้ไม่เบิ้ลด้วยอีก โอ้โห รูดไปก่อน ไม่เป็นไรนะครับ รูดไป เล่นแบบเรียวๆเลยนะ อัดแบบเรียวๆ เราจะไม่ตัดนะครับ ถ้าแพ้ก็คือแพ้ไปเลยนะ ถ้าแพ้ก็เพราะผมทำสเต็ปเสียเองอะเมื่อกี้ ทอยกับหลังไป คือกะจะทอยด้านหน้าไปสาบเขาไง โอ้โห อะไรกันวันนี้ เล่นแบบเออมากอะ โห เออ นั่นแหละ เตะไปหน่อย เออ ถอยกับหลังก่อน โอ้โห มันไม่สร้างเมืองเลยเว้ยทุกคน อ่ะ มานี่โล่ก็เพิ่งจะสร้างนะครับ เกิน โอ้โห ไม่เชิญด้วย มันมีบัตรเชิญในตัวด้วยนะครับ เชิญก็ไม่ออกนะ โอ้ของเขาออกเอาออกเอาอ่ะ เรียบร้อยนะครับตานี้ โดนเล่นแล้วโดนเล่นแล้ว โดนเล่นแล้ว โอ้โห สี่ไปลูก ถอยหลังนั่นแหละ สาบไปก่อนหนึ่งที เชิญมา โอ้โหโล่ไม่ติดอ่ะทุกคน โล่เราไม่ติดเว้ย โอเคนะครับอ่ะ ชนะไป ก็ประมาณนี้นะในโหมดธรรมดา เดี๋ยวลงลีกเดี๋ยวผมดูพรุ่งนี้แล้วกันนะครับพรุ่งนี้จะทำคลิปลงลีกสำหรับน้องเมอร์คิวรี่เนาะ เดี๋ยวไป ในด่านบ้านผีสิง โอเคเดี๋ยวปรับเปลี่ยนจี้ก่อนนะครับ ขอปรับเปลี่ยนหน่อย ต้องเอาโล่ไปนั่นแหละมั้ง เป็นอันนี้แล้วกันนะ มันก็เดินหน้าถอยหลังได้ไง ดาบหนามน้ำแข็งสวิตเนี่ยแล้วก็ดักได้ด้วยนะครับ แล้วก็ อะไรเดีย ผมอยากได้อันนี้เว้ย ไพ่ทาโร่มีสปริง เพื่อที่จะดักดิสชาร์จเขานะครับได้แบบคิวง่ายขึ้นด้วย อ่ะก็ประมาณนี้เนาะจัดประมาณนี้แหละ ไปเดี๋ยวไปตัดตอนจับคู่เสร็จเลยดีกว่าเนาะ โอเคครับเราก็มาเจอกับอนุบิดนะครับโอ้โห เจอกับสายหมอกล้วนๆเลยว่ะเฮ้ย เซตจัดเต็มเลย จัดหนักจัดเต็ม ทำไมลูกเพี้ยโหดอย่างนี้ลูกเพี้ย เซตเขาจัดเต็มสุดๆนะฮะ มานี่ โอเค นี่ พยายามสร้างเมืองดักเขาไว้เยอะๆนะครับ พยายามไว้พยายามไว้ เขาไม่มีหมัดเตะใช่ไหม ไม่มีหมัดเตะเนาะ โอเคโอเค ตรงนี้แล้วกัน โอเค โอ้ไดโนสปริงเวอร์ชัน dark เขาออกนะครับ เขาย้ายแล้วเขาย้ายแล้ว ความสามารถเราก็ทำงานแล้วนะ เขาจะทอยไม่แม่นนะครับ แต่ว่าเหมือนจะเขาจะมีโล่อยู่นะครับเมื่อกี้อ่ะ เขามีโล่อยู่นะ โอเค เขามาอยู่ที่เรานะครับ เขาซื้อของเราไปแล้ว เศร้าใจจัง โอเค เมืองเราผุดรัวๆเลยเฮ้ย เมืองเราผุดรัวๆ อยู่นี่นะครับ เขาอยู่ที่เรานี่แหละ เขาจะเห็นเราไหม ตรวจจับเจอแล้ว โอเค นะครับ โอเคนะครับ แต่ปัญหาคือว่า เราต้องถอยไปด้านหน้าก่อนไว้ไกลๆก่อน อ่ะ ดักตรงนี้แล้วกัน ไม่รู้จะดักตรงไหนแล้วนะ เขาทอย6ไปนะครับ เขาทอย6มันเล่นยากเลยพอแบบ เราไม่มีโล่อะ พอเราไม่มีโล่ มันทอยยากซะเหลือเกิน โบ๊ะเข้าไป เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ตรงไหนเมืองถูกมั่ง โอ้ย กดดูไม่ได้วะ อ่ะ มาตรงนี้แล้วกัน ไม่เป็นไร เออ ทำลายหมอกเข้าไปก่อน ยอมเสียสละก่อนนะครับ ยอมเสียสละ โอเค ชิงไป ตัดการ์ดไปหนึ่งทีลูก เออ นั่นแหละ อ้าว เน่ โอ้โห เกินปุยมุ้ยอ่ะเพื่อน เออ ป้องกันออกนะครับ ป้องกันหนึ่งครั้งเราออก ตกหลุมไม่ดิ เออ นั่นแหละ โอ้โห ยังออกได้อีกเว้ย จะมาที่2กับ4แน่นอน เออ นั่นไง เกินปุยมุ้ยอ่ะ ใจเย็นนะเพื่อน โอ้โห โดนแล้ว โดนแล้ว เขาสร้างหมอกด้วยนะ โดนแล้วเว้ย เฮ้ย โอ้โห ไดโนสปริงเขามีว่ะ เขายังติดอยู่นะ เกินปุยมุยอ่ะเพื่อนเฮ้อเฮ้อ โอ้ เกินปุยมุย นี่ ตรวจจับ อยู่ไหนวะเนี่ย น่าอยู่ด้านหน้าเรานะถ้างั้น โอเค 12ไปลูก โอ้โห ไม่ติดไม่เอาอะไรเลย เกินไปแล้ว โดดนะลูก โดดเข้าไว้โดดเข้าไว้ ดักไว้ก่อน ไม่แพงแต่ก็ดักไว้ก่อน โอ้โหดักไม่ติดเลยเว้ยเฮ้ย โอ้โหเชิญติดอีกโอ้โห เกินไปนะครับเกินไป มันก็พอเล่นได้ไว้ทุกคนแต่ว่าพอเจอสายหมอกก็อย่างว่าแหละเนาะ มันก็ธรรมดา น้องก็พอเล่นได้นะครับ อีกสักตาอีกสักตา ด่านนี้แหละด่านนี้แหละ เผื่อเจอแบบตัวกลางๆไง ระดับกลางๆไม่ต้องตัวท็อปอะไรเงี้ยเจอตัวท็อปมันก็สู้ไม่ได้หรอก ถ้าเกมมันไม่อวยนะหนักเจออีกแล้ว โอ้ ได้เริ่มก่อนโอเคโอเคเขามีหมัดเตะใช่ไหม มีหมัดเตะใช่ไหม ดูก่อนนะ นั่นไงมีหมัดเตะนะครับ หรือว่าใครจะใส่ หมวกน้องเป็นหมวกไทเทก็ได้นะเปลี่ยนเป็นหมวกไทเทก็ได้นะครับเพื่อที่จะให้น้องแบบ ยืนได้นานๆหน่อยอะไรเงี้ยได้ แบบนั้นก็ได้นะ ก็ไม่มีปัญหานะครับ แบบนั้นก็ได้ เรายืนในๆหน่อยแล้วกัน <laughs> กลัวเขาจะเตะไงเขากลับหลังวะนะ มาหลังสุดหรือเปล่า หลังสุดโดนนะ เขาไม่มาหลังสุดนะครับ เอ้ากลับหลังเว้ยเฮ้ย โดนแล้ว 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 อ้าว เขามาหยุดที่เมืองเราเว้ย ตรงนี้เหรอ โอเค เจอแล้ว เจอแล้ว เจอตัวแล้ว โอเค ไม่เป็นไร เรากู้ไปก่อน นะครับ นะครับ โบ๊ะเข้าไปลูก โอ้โห ไม่สาบว่ะ ไม่สาบว่ะ ไม่สาบ ไม่สาบ ทำไมเธอถึงไม่สาบ โอ้โห เกินปุยมุ้ยอ่ะ สาบ โอ้โห ไม่สาบว่ะ เอามาก็เหมือนไม่ได้เอามา <laughs> เกินไปอย่างนั้น นะครับ ดูดิ หมวกเวอร์ชัน dark นะเฮ้ย มันไม่ออกอะไรเลยเว้ย ออกแต่ความสามารถน้องอะทุกคน แต่จี้เราไม่ออกอะ โอ้โห มันก็ประมาณนี้ครับ ตัวแจกเนาะ มันก็ไม่ได้อวย มันก็ประมาณนี้แหละ เล่นได้นะครับ แต่ว่าก็อย่างว่าแหละ เจอตัวเก่งๆหน่อยก็สลบ <laughs> โอเค โอเค เราหลบในไว้นะ เขาก็แบบเตะมาไม่ถึงหรอก เขาก็ไล่ดูดเราทุกช่องอยู่ตอนนี้ เขาหาเราไม่เจอไง นั่นแหละ ไล่ดูดไปมั่วหมดแล้ว เราถอยหลังดีกว่า เบิ้ล10ได้นะครับ เบิ้ล10ได้ โอเค เบิ้ลไปด้านหน้าอีกที อยากจะดักเขาไว้ไม่ใช่อะไรหรอก นั่นแหละ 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 สวย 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 ขอ7ขอไปที่7ได้ไหม คนดี <laughs> อะไรดีวะ ตรงนี้แล้วกันนะครับ เผื่อเขามาเตะอะไรเงี้ย <coughs> ติดแล้วติดแล้ว หนูติดจันแล้ว <laughs> หนูติดจันแล้วเว้ย ยังดื้อยังดื้อไปอีกยังดื้อไปอีกจบนะครับ เรียบร้อย ดื้อไงดื้อ บอกเลยอย่าดื้อ <laughs> ก็ประมาณนี้นะฮะเทคนิคการเล่นนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย